อยู่บนเรือนะคะ จะข้ามไปอีกฝั่งค่ะ เป็นขบวนขันหมาก
นั่งสวัสดีสวัสดี
สวัสดีค่ะ มาทันกันพอดี
ไหนบ้าง
ไม่เรือเขารอพี่เอง
อ๋อ
พี่โทรบอกเขาเฮ้ยบอก
ล่องเรือไปศาลาท่าน้ำของโรงแรมแมนดารินโอเรียลเตลค่ะ
ก่อนไปถึงก็ ตอนแรกว่าจะนั่งรถไฟฟ้ามา
มีญาติญาติกันทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย อันนี้ญาติเจ้าบ่าวค่ะ เดี๋ยวเราไปถึงท่าน้ำแล้วเราค่อยไปดูเจ้าบ่าวกันนะคะ รูปหล่อค่ะ การันตีได้ ดูแค่ญาติๆก็ยังกินขาดขนาดนี้ เทียบท่าแล้วค่ะเรือเทียบท่าแล้ว ลงเรือแล้วนะคะ โอเคค่ะ ธนถาและแอนพิรยะนะคะ เฟอร์รารี่แอนหมั่น บรรยากาศญาติๆค่ะ อันนี้น้องสาวเจ้าบ่าวค่ะ น้องสาวคนเล็ก น้องเอื้อ นี่เจ้าบ่าวนะคะ ชุดสีขาว การันตีในความหล่อค่ะ อันที่บรรดาญาติๆนะคะ ชุดขาวๆนั่นเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆของเจ้าบ่าว คุณพ่อคุณแม่อยู่ไหนเนี่ย นู่นค่ะ คุณพ่อคุณแม่เดินไปแล้ว
โฉนดนี่คงไม่ได้ให้ตอนเราไหว้เนาะให้เพราะว่าเป็นสินสอด
นี่คุณพ่อคุณแม่นะคะ สินสอด
อ๋อตอนเย็นน่าจะไม่ต้อง
บรรยากาศช่วงเช้านะคะ เตรียมเข้าสู่พิธีหมั้น ขันหมากมาแล้วค่ะ ย้อนแสง
เอาเองไปไหนเนี่ย มันไม่สนใจเราว่างานเป็นยังไงมันจะถ่ายรูปเดียว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผม อดทนได้เสมอ อดทนมา40นะ แล้วก็วันนี้ผมให้กฎเหล็กไปทั้งหมด5ข้อละ มีบอกว่าความที่คุณผิดพลาด1 2 3แล้วที่ผมผิดพลาด1 2 3 4 5แล้วก็มาจูนกันต้องมาจูนกัน
ครับผมขณะนี้ขบวน
ให้เจ้าบ่าว
ไทยนะครับ ที่ อยู่บนเรือน้ำแห่งนี้แล้วนะครับ ขบวนขันหมากของนายแพทย์ธีระยะเจริญศรีสุวรรณนะครับเรียนเชิญได้เลย
ยายแม่มาอย่างดีเลย ไอ้แม่แล้วอยู่กรุงเทพพัก แม่กับไม้
เอาให้นะ
แม่กับ
ถ้าเธอมาท้ายมันเป็น ธรรมดามันจะจบช่วงนี้เนาะแต่ว่ามัน
เนี่ย86 ปี ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน นี่62แฟนผม ครับ บอกว่าจะไปซื้อที่เนี่ยมีลูกเก็บไว้แล้ว ก็เป็นเพื่อนกับแฟนพ่อมนัสไง เขาหุ้นซื้อที่ด้วยกัน86
ขาวสวยหมวยเอ็กซ์ครับ ขาวสวยหมวยเอ็กซ์ครับ
เจ้าบ่าวตอบค่ะ
มีสอบอ่ะ
ประตูแรกนะคะ ของ่ายๆก่อนละกันให้ warm up ก่อนค่ะ
ทุกคนมี
ถ้าไม่ไหวให้เอา
ทุกคนเลยเหรอ
ไม่เป็นไรค่ะให้เอาซอง
ได้
ขออีกกี่ครั้งคะพี่
ถ้าเกิน50 นี่ได้ซองคืนป่าวะ
นาเพื่อนเจ้าบ่าว
ให้เพื่อนมาหาอีกสองคนละกัน
ไม่นี่กะเอาง่ายๆก่อน ไปช่วยหาดีไหม ช่วยหารไหม
กี่คนคะ
ช่วยหารดีไหมกูได้สองครั้งกูได้สองครั้ง ขอ5 ครั้ง
เหลือซองไว้ให้ด้วยนะคะ 50เลยเหรอคะ
นี่ส่งมา
เอาให้จับบ่าวพี่เพื่อนเดี๋ยวดู
ด้านนี้คุณแม่จริงจังมากนะครับ
เพื่อนจะบ่าวพี่เพื่อน
เราเปลี่ยนพานถือ เพื่อนผมชื่อล็อกครับ ช่วย มีต้องช่วยมันถือก่อน พักได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้ช่วยถือ วันนี้จะมาขอ
ใจเลยอย่าเป่าอดได้สอง
ได้ข่าวว่าเจ้าสาว วาเลนไทน์
แล้วก็ตอนนี้นอนอะไร
ที่อ่านมีเขาพัฒนาการอะไร อะไรเกิดขึ้นที่นั่น
เต้นฮิปฮอปดู
งั้นขอให้เจ้าบ่าวเต้นเหมือนเจ้าสาวได้ไหมคะ ไม่แรงไม่เขินค่ะ
ขอเพื่อนเจ้าบ่าวที่สามารถเต้นฮิปฮอปได้บริเวณด้านหน้านะครับเชิญครับ
เพื่อนเจ้าสาวขอเพื่อนเจ้าบ่าวที่เต้นฮิปฮอปได้
ให้สองเท่านั้น
ดีแล้วนะ
เต้นฮิป
ฮอปนะคะ ฮิปฮอปเซ็กซี่หมวยเองไม่ใช่เลยไม่ใช่เลย เซ็กซี่หมวย
ต้องไปดูตรงนู้น
เอ๊ะแต่เจ้าบ่าวเขาตอบมานะคะความประทับใจในงานแรก
ประตูเยอะมาก
ขอ ขอ ขอฉีดบอกให้ด้วยไหมคะต้องฉีดค่ะ เซ็กซี่ โอ้ยไม่แรงไม่แรงขอซ่อมอีกค่ะ สุดยอดสุดยอด
กำลังเต้นฮิปฮอปนะคะ แต่เรามองไม่เห็น
มีให้แค่
เราอยู่ข้างหลัง
9คะแนน9ฟอง
สบายดีครับไอ้สบายดีครับ
ประตูที่สองผ่านไปแล้วค่ะ
โอ้ได้ตรงเวลาพอดีเลย
ประตูที่สองได้ผ่านไปแล้วนะครับ
ได้เวลาพอดีเลยมา
ประตูที่สามเจออะไรอีก
ไปถึงมาอ่ะแล้วก็อยู่ตรงนี้
เมื่อกี้เจ้าบ่าวร้องเพลงนะคะ
แล้วเรามาถึงประตู
ประตูเยอะมาก
ที่ห้าแล้วนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะก็วันนี้นะคะมีคำถาม มาให้มันชมก็คือว่าอยากจะถามว่าวันแรกที่เฟอร์เจอกับมันเจอกันที่ไหนคะ ไม่ใช่อันนั้นวันวาเลนไทน์วันแรกใช่ไหมคะ
งาน Singing Contest ไม่ใช่ครั้งแรกครับ
วันนั้นเฟอร์ร้องเพลงอะไรคะ
ของพี่โดสด้วย เอาดังๆเลยไหมฮะต้องไม่ต้องใช้ไมค์ก็ได้มั้ง
ขอบคุณค่ะ
เจ้าบ่าวตะโกนว่ารักเฟอร์นะคะ
สวัสดีค่ะบรรจงสวัสดีค่ะคุณพ่อ
ควรนะครับ น้องแซมนะครับเรียนเชิญครับ
ค่ะเดี๋ยวให้
เรียนเชิญได้เลยครับ
คำถามง่ายๆก่อนนะคะก็หมั่นรักเฟอร์มากี่ปีแล้วคะ ปีค่ะปี 7 ปีนะคะถูกต้องค่ะแต่ว่ายังไม่หมดนะ แล้วหมั่นจะรักเฟอร์ต่อไปอีกกี่ปีอะคะ
ชัดอยู่
ก็ตอบเป็นซองก็ได้นะคะ
ตอบเป็นซอง
เตรียมซองมาไม่พอครับ
เอ่อ ดีเหรออย่างนั้นก็คงต้องใช้ซองผสมกับ เค้กไม่ใช่ อะไรดีอะ เอาปีที่รักมากที่สุดแล้วกันค่ะ ก็รักกันมา7 ปีนะคะ ก็ขอ7 ซองแล้วกันเนาะค่ะ
มีการนับซองว่าไม่ครบอีกนะ เพื่อนเจ้าสาวแต่ละคน เด็ดๆทั้งนั้นเลยค่ะ
สวัสดีค่ะแพร วันนี้นะคะก็พามาถึงประตูนี้แล้วเนี่ยใกล้มากแล้วนะคะที่จะถึงเจ้าสาวแล้วนะคะเท่าที่รู้มานะคะตั้งแต่สมัยมัธยมเนี่ยเฟอร์ชอบทานสตาร์บัคมาก ทานสตาร์บัคมากๆนะคะ แล้ว แล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยมันจะมีของโปรดเฟอร์อยู่ซึ่งจริงๆเฟอร์ชอบเยอะมากๆเลยมีอยู่อย่างเดียวที่ชอบที่สุด มันคืออะไรคะ ถ้าไม่รู้นี่ใบ้ได้นะคะใบ้เลยแบบมีคำใบ้ให้ได้ซองมาต้องเอาซองมาก่อนแล้วแจกคำใบ้ <laughs> ได้ค่ะ อืมอันนี้ถือเป็นคำใบ้หรือเปล่าคะ ใบ้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ คำใบ้แรกนะคะ คำใบ้แรกคือเป็นแป้งค่ะ เป็นแป้ง ความยังไม่ถูกค่ะ เขียนไปเขียนมาต้องอีกหนึ่งซอง <laughs> ขอบคุณค่ะ อะไรเอ่ย
แต่ละคำถามเด็ดๆทั้งนั้นเลยค่ะ
เป็นแป้งเหมือนกันเกือบถูกค่ะ อันนี้คือคำใบ้ว่าแบบเกือบถูกจริง อ่ะโอเคอีกหนึ่งซองเดี๋ยวเฉลยเลย <laughs> ขอบคุณค่ะครัวซองธรรมดาค่ะ <laughs> ก็ประตูนี้นะคะจะย้อนเวลากลับไปถึงเฟอร์สมัยอยู่มัธยมค่ะ ค่ะเฟอร์เนี่ยไม่ชอบทานข้าวกลางวันค่ะแต่จะมีสิ่งหนึ่งที่เฟอร์อะไม่ยอมลงไปทานข้าวแต่จะทำอยู่ในห้องสิ่งนั้นคืออะไรคะ ร้องเพลงอะไรคะ คำถามเป็นคำถามค่ะ เฟอร์ถนัดมือไหนคะ เฟอร์ถนัดมือไหนคะ งั้นขอคำตอบมือขวาถนัดนะคะ อธิบายพอสังเขปพอ
ให้หมั่นบอกรักเฟอร์เป็นภาษาหมอ
ขอเชิญหมอหัวใจมาช่วยผมหน่อยครับ
ไม่ขอตัวช่วยค่ะ
ออกใหม่ดิ อะไรดีอ่ะ เจอเจ้าสาวแล้วเจอเจ้าสาวแล้วหัวใจ cardio แล้วหัวที่หัวใจหยุดเต้นเจ้าสาวนั้นเหมือนเป็นผู้ช่วยชีวิตเป็น pacemaker หัวใจของเจ้าบ่าว บอกแล้วมุกนี้ไม่มีใครเข้าใจเรา <laughs> ด้วยจำนวนผักที่เธอกินได้ ผักกวางตุ้ง ผักกาดขาว จริงๆไม่เห็นเป็นผัก เผ็ด เป็นไม่ได้กิน
เพื่อนๆเจ้าสาว
เห็ดเข็มทองเห็ดเข็มทอง
มีดอกก่อน